มาเป็นคลิปนางเอกดังท้องป่องแล้วได้ลูกสาวสมใจพ่อเตรียมไว้หนวด ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่คุณพ่อแล้วสำหรับยุ้ยทันที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เปิดใจกว่าจะมีลูกคนแรก ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะด้วยอายุด้วยการงานด้วยจนต้องพักงานเพื่อเตรียมร่างกายให้แข็งแรง ซึ่งลูกคนแรกของทั้งคู่ก็ได้ผู้หญิงสมใจบอกเลยค่ะว่างานนี้คุณพ่อเห่อมาก และเตรียมตัวไว้หนวดได้เลยล่าสุดต่ายชัชดาพรโพสต์คลิปขณะไปหาสาวยุ้ยโดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดไทยชัชดาพร พร้อมแคปชั่นระบุว่าในวันที่คุณเพื่อนกำลังจะเป็นคุณแม่และฉันก็คือคุณป้าแอดยุ้ยชิรนันท์ แอบถามชื่อก็ไม่บอก ซึ่งสาวยุ้ยท้องเริ่มโตแล้วแต่ก็ยังสวยเป๊ะไม่โทรมยกให้เป็นนางเอกทั้งในและนอกจอไปเลยจ้า